อันนี้เป็นสวนป่าของผมนะครับ ผมอยู่หน้าไร่ พามาดูคร่าวๆครับ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นี้ไม้ชนิดนี้เกิดดีมากนะครับ ไม้มะเกลือ อันนี้ผมจะอนุรักษ์ไว้นะครับ ไม้มะเกลือนี้เกิดเอง โตดีมากเลยนะครับนี่ ไม้มะเกลือเป็นไม้ที่แพงติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยนะครับ ไม้มะเกลือเรียกแบบหนึ่งว่า Black Ebony นะครับ เป็นไม้เนื้อดำแก่นดำ นี่ครับเป็นทางเข้าไร่
ไปเข้าไป
ทางเข้าไร่บ้านสวน อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่แม่เขาปลูกไว้เมื่อ
เข้าได้ไหม
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูประจำนะครับ
เข้าได้
อัปเดตให้ดูบ่อย
ประมาณแบบที่เขียนดีกว่า
ๆนี่ทางเข้าไร่นะครับ ผมขุดสระเอาไว้ตรงตรงนู้นนู่นนู่นสระไว้หนึ่งลูก มันน้ำมันไม่ขังครับ เดี๋ยวต้องขุดเพิ่มอีกลูกหนึ่งแล้วก็ลอกให้
ไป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 
ก้นสระลึกกว่านี้กว่าเดิมสักนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามันตื้นละ เริ่มตื้นละ อันนี้เป็นต้นสักนะครับ อยู่ซ้ายมือนี่ สักนี้ใหญ่นะครับ มองดูในกล้องมันเล็ก อันนี้โอบพอดีโอบหนึ่ง อายุประมาณ ยี่สิบ ปีครับ สะเดา ยี่สิบห้า ปี ใหญ่นะครับ
ป้าป้าหนูกลัวไอ้ตีป้า
ว่าไงลูก
หนูกลัวไอ้ตี
อ่า ไปเดินเล่นในป่า
ไป
ไปเดินเล่นในสวนไป ตรงนี้เป็นทางเข้า ผมปลูกต้นไม้เป็นรั้วไว้นะครับ เป็นรั้วประดู่แดง นี่นะครับ นี่ต้นนี้เป็นต้นประดู่แดง
เมื่อกี้ไอ้ตีมันเดินผ่านหน้าเหมือน
เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป อ่า นี่ครับต้นประดู่แดง อยู่ติดกับต้นมะขาม เพื่อให้ออกดอกสวยงามนะครับ
ไม่รู้ไอ้ตีกัดแน่
อันนี้เป็นต้นแรก ต้นแรกอันนี้เป็นต้นมะขามป้อมนะครับ ไม่เป็นไรมันไม่ตายสองอายุสองปี
บ้าบ้าเข้าไป ไป
ด้านซ้ายขวาของทางเข้า ผมจะปลูกต้นมะลิไว้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ก็รอดบ้างไม่รอดบ้าง แล้วก็ด้านนี้ทางเข้าริมรั้วหน้าไร่นะครับ จะเป็นประดู่แดงเหมือนกัน ระยะ สี่ เมตร สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ต้นไหนตายก็ไม่เป็นไรผมซ่อมไม่ไหวละ เริ่มโตแล้วนะครับ อายุ สาม ปี พามาดูนะครับ ต้นไม้กับบ้านสวน ตอนนี้รกนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากทำหญ้าก็เลยปลูกมันใส่เข้าไป นี่ครับเป็นต้นมะลิต้นแรกที่อยู่หัวไร่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ
พี่ใจเย็น
นี่ครับมะลิ
รถที่ได้
มะลิผมจะปลูกแนวนี้นะครับ ด้านขวาและด้านซ้าย ห่างกันหกเมตรนะครับ ยาวไปนู่นเลย ไปยันเสาไฟฟ้าตรงนู้น
เฮ้ยจักรยานด้วย
พาไปดูครับ อันนี้ระยะอีกต้นหนึ่งต้นนี้เกิดเองนะครับ ผมผมเลยเลี้ยงเอาไว้เป็นต้นเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เป็นต้นตะโกนะครับตระกูลเดียวกับมะลิเหมือนกันมะลิมะพับตะโก เกิดเองก็ปล่อยเลยครับ เกิดเองจะโตไวมากนะครับ ตะโกเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะครับ เป็นไม้ขุดล้อมด้วย ไม้มงคล ลูกกินได้นะครับแต่มันจะฝาดฝาดหน่อย นี่ครับมะลิต้นนี้งามมากเลย เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ
ไปพี่ไปไป
อ่าต้นมะลิงามแล้ว
ไปก่อน ดูดิ
อายุสองปีนะครับ
เห็นอะไรสักอย่าง
ผมไม่ให้น้ำนะครับ แต่แล้งนี้ถ้าเขาทนไม่ไหวผมจะให้ ด้านซ้ายก็มีนะครับ
แต่ยิงกันก่อนดิยิงกันดิ
แต่ยังไม่ได้แผ่นกล้องไปดูด้านขวาไปก่อน
ลองลอง
ทางเข้า
อ้าวยิง
นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ ต้นมะลิ
ไปไป อุ๊ย
นี่ครับ
ยิงยังไปไม่ได้มันโดนเยอะ
ยังงามเขียวสดอยู่นะครับ น่าจะรอดแล้งนี้ไปได้นะครับ ดูทรงแล้วเขาแข็งแรงอยู่ ไปเรื่อยๆนะครับ ระยะห่างหกเมตรนะครับ นั่นอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ในดงหญ้า เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว
อ่า นี่ครับ ต้นมะลินี่
ทุกคนเลยตีมันเข้าไปทำอะไรอ่ะ
นะ
ตีเนี่ยใช่ปะยิง
กล้องมันเบลอแล้วโอเคนั่นนะครับ
ยิง ยิงอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปพี่ไม่ได้มันนั่งกับยิง
ต้นมะลิ ไม่เดินเข้าไปนะครับ มันรก
เอาพี่ดับไป
โอเคครับ ไปต้นต่อไป ต้นนู้นก็งาม
เอ้ยยิงอย่าไป ดีนะพี่
งามแล้วก็ใหญ่ละ
ไป พี่แสงแล้ว
นี่นะครับ ต้นมะลิอีกต้นหนึ่ง มะลิเป็นไม้ ลูกกินได้นะครับ ไม้โบราณหายากมากแล้ว นี่นะครับ งามมาก ต้นนี้ก็งาม
อะไรมันติดอ่ะ
ใบเขียวปัดเลยนะครับ
มันได้
หวังว่ารอดแล้งนี้ไปได้นะครับ
อืมก้อนหินนั่น
โอเค ไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นบริเวณบ้านนะครับ บ้านผม ผมอยากได้บ้านสวนไว้สักหลังหนึ่ง อันนี้เป็นตะโกเกิดเองนะครับ แล้วก็จะมีมะลิ อ่า มะลิอยู่ต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ต้นนี้ไม่ ไม่งามเท่าไหร่นะครับ ล่อแร่อยู่หมกอยู่ในดง ก็ปล่อยเขาหมกไปครับ จะได้ไม่ร้อนแดดมาก แต่ก็รอดนะครับ รอดละ สองปีละ นี่เป็นต้นสุดท้ายครับ ก่อนถึงเสาไฟ ปลูกห่างเสาไฟหน่อย ก็ประมาณหกเมตรนี่แหละครับ นี่ฮะ ต้นนี้ก็งามอยู่
แล้วก็สวย
เขียวงามเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นเสาไฟที่จะลากไฟเข้าไปในบ้าน นู่นนะครับ เป็นบริเวณบ้าน นี่นะครับ ตลอดแนว ทางเข้าด้านซ้าย เมล็ดรอดเกือบทุกต้นนะครับ ด้านขวาเดี๋ยวผมค่อยแพนกลับไปให้ดูนะครับ ด้านขวาจะเป็นไม้มันหลากหลายชนิดครับ เมล็ดมันไม่รอด ที่ค่อนข้างจะเป็นที่หิน เพราะนั้นผมเลยปลูกไม้ที่เป็น ไม้ทนแล้ง อย่างต้นเล็กๆเนี่ยต้นพยุงสักเกิดเองก็ปล่อยไป ตรงนั้นเป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำที่ขุดไว้สองปีแล้วมันน้ำมันไม่ขัง ปีนี้ต้องกักเก็บน้ำดีๆครับ แล้วก็ ผมจะแปลนแพลนไว้นะครับ บริเวณ
เอาพี่
หน้าบ้านข้างบ้านหลังนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสระลูกใหญ่ลูกหนึ่ง
หนาวไหม
ตรงนี้ อาจจะเป็นลานร้านอาหาร แล้วก็มีสระน้ำรอบ
เฮ้ยเกือบตกเลย
ๆ โอเคครับ
ยังไงก็
ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกได้ เข้าปีที่สาม เริ่มใหญ่โตแล้วครับ ไม้หลากหลายชนิดเลย รวมๆกันไป ปลูก ระยะ ห่างซ้ายขวานี้นะครับ หก เมตรนะครับ ระยะต้นนี้ แถวนี้ระยะแถวนี้นะครับ สี่ เมตร ก็ สี่คูณหก เมตรนะครับ
สวัสดีค่ะ
ปลูกยาวไปนี่เลยครับ สุดไร่ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ ติดบ้าน
ฮะปั่นไม่ไหวแล้วเหรอ
พามาดูนะครับ
เอา มาเป็นหนังเดินไป
ตอนนี้ก็ปลูกมันไปครับ เพราะว่าถ้าไม่ปลูกแล้วหญ้ารกทำหญ้าไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันห่าง ผมปลูกห่างอยู่ หก เมตรก็ถือว่าห่างอยู่นะครับ อ่านี้ ต้นแรก ต้นนี้ตายไปหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็ฟื้นมา
ดูดีดำดำไม่ช้าง
อันนี้เป็นต้น
ไหน
เอ่อ ต้นอินจันนะครับ ตายแล้วเกิดใหม่เพราะว่ารากเขาลงไปฝั่งแล้ว
จริงเปล่าไปดูดิ
แล้วถัดจากต้นนั้นไป แปด เมตร แล้วต้นสี่เมตรที่ตายไป ก็กลายเป็นแปดเมตร ต้นนู้นเป็นต้นพยอมนะครับ พยอมโตดีมากเลย พยอมไม้ทนแล้งโตดีมากนะครับ ตระกูลยางนา แต่อยู่ในที่ดอนได้
ฮะ อะไร
อ่า นี่เป็นแถวแรกนะครับ แถวแรกหน้าบ้าน หน้าบ้านผมจะปลูกไม้เนื้อหอมเอาไว้นะครับ
แถวแรกแถวแรกครับ
เออไม่ใช่ไม้เนื้อหอม ไม้ดอกหอม
มันนก
อันนี้เป็นต้น ต้นลำดวน
เฮ้ยปี
นี่นะครับ ลำดวน ข้างบ้าน
ไม่ใช่นก
ถัดจากลำดวนไป สี่ เมตร สี่ เมตรเรื่อยๆนะครับ สี่ เมตรนั้นเป็นชิงชัน สองต้น แล้วก็
เรื่องดู
ต้นปีบ ผมไม่เดินเข้าไปนะ
ใบไม้ตก
มันรกเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนึงดีกว่า
สี ช่วงนี้ใบไม้ตก ยิ่งหน้าหนาว
เอาจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่ไง
อันนี้เป็นแปลนบ้านคร่าวๆนะครับ บ้านไม้ ธรรมดาธรรมดาผมอยากได้บ้านไม้นะครับ มันเข้ากับบรรยากาศดี ตรงนี้รกไปหน่อยนะครับ ถ้าโล่งแล้วผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศ ท้องไร่ อันนี้ที่แถวนี้ไม่มีนานะครับ มีแต่ท้องไร่ แล้วก็ภูเขา บรรยากาศดีนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ